แบบนี้ต้องเอานะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้มาพบกับแมวกันอีกนะคะ หลังจากไม่สบายไปหลายวันค่ะ ไม่มีเสียงนะคะ ก็เลยมาทำคลิปไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ก็เย็นเข้ามาแล้วนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมีความเย็นขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาทุกวันทุกวันนะคะ ช่วงเวลาฤดูร้อนผ่านไปไวมากค่ะ แล้วความเย็นก็มาแทนที่แล้วนะคะ วันนี้แมวกับลุงมี่นะคะ ชวนกันมาป่าข้างบ้านค่ะ เพราะว่าแมวไม่มีเสียงนะคะ ก็เลยพามาเก็บลูลิงงอนค่ะ ลิงงอนนี่ก็เป็นผลไม้ป่านะคะ ในตระกูลเบอร์รี่ชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ เขาว่าวิตามินซีมาก แมวก็เลยมาเก็บเอาไปกินนะคะ เพราะว่าไอมากๆไอจนเสียงแห้งหมดเลยค่ะ ทีนี้หาหมอยากนะคะ กว่าจะหาหมอได้แมวเพิ่งจะไปหาหมอมาเมื่อวานนี้เองค่ะ เมื่อวันที่14กันยายนนี้นะคะ และจากที่การไอมากนะคะ ก็ทำให้มันลงที่ปอดแล้วค่ะ แมวได้รับเชื้อที่ปอดนะคะ ตอนนี้ก็กินยาฆ่าเชื้ออยู่ค่ะ ส่วนผลไม้ป่าตรงนี้ก็จะมีบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ แมวมาเก็บไว้กินที่บ้านค่ะ ช่วงนี้แมวก็ยังออกไปทำคลิปไกลๆไม่ได้นะคะ ยังมีอาการไข้นะคะ ก็คือจะหนาวสั่นขึ้นมาค่ะ แมวก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากกันค่ะ อาจจะบอกให้ฟังนะคะ ว่าอยู่ต่างประเทศหาหมอยากมากค่ะ อันดับแรกเราต้องโทรไปจองคิวนะคะ เมื่อเราบอกอาการถ้าเขาว่าอาการไม่หนัก เขาก็แนะนำให้เราไปซื้อยาที่ร้านขายยาค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราไม่หายนะคะ เราก็โทรไปจองคิวอีกค่ะ ถ้ายังไม่ได้ เราเป็นหนักแล้วเราค่อยไปแผนกฉุกเฉินค่ะ ของแมวเมื่อวานตัดสินใจไปแผนกฉุกเฉินนะคะ เพราะแมวไอจนเจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วค่ะ เมื่อไปถึงนะคะ ก็ไม่ได้เจอหมอนะคะ มีแต่พยาบาลมาซักถามประวัติเราค่ะ หลังจากนั้นเขาก็นัดหมอให้เรานะคะ นั่นแหละค่ะ เราถึงจะได้เจอหมอค่ะ ใครนะคะ ที่มีแฟนอยู่ต่างประเทศ ถ้าเริ่มมาใหม่ๆให้ซื้อยามาจากเมืองไทยตุนไว้เยอะๆเลยค่ะ ยาแก้ไข้หวัด ยาแก้ไอ ยาแก้เจ็บคอ ยาดมพวกนี้นะคะ เอามาเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าบาง
โอ้ยุง
ประเทศนะคะ ก็จะคล้ายกับประเทศสวีเดนค่ะ แมวกินข้าวไม่ได้นะคะ ก็กินแต่พวกผลไม้ป่าและก็ส้มค่ะ เพื่อให้คอมันชุ่มนะคะ เมื่อคืนหลังจากได้กินยาฆ่าเชื้อเข้าไปแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเจ็บคอแล้วนะคะ คิดว่าประมาณอีก1อาทิตย์ แมวก็คงจะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ และก็จะได้กลับมาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ แต่ก็คงไม่ได้เห็นความสวยงามของป่าและก็ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าใบไม้ก็จะเริ่มร่วงลงนะคะ และก็อีกไม่นานก็จะเหลือแต่กิ่งก้าน และก็เข้าสู่ฤดูหนาวเหมือนเดิมค่ะ ที่จะต้องเตรียมก็คือทำร่างกายให้แข็งแรงเพื่อสู้กับอากาศหน้าหนาวในฤดูหนาวต่อไปข้างหน้าค่ะ เมื่อหิมะมันจะมาเยือนนะคะ
เอ้ย หัวชิกติ๊ก
Jag har en näve här.
Du kan inte gå ner, du inte gå upp.
Ja, jag går väl tillbaka ner då.
อ๋อไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวยกเยอะไปเด้ฟอด
ลุงมีค่าไม่แข็งแรงก็ยังยากจะปีนขึ้นภูเขานะคะ เพื่อเก็บผลไม้ให้แมวค่ะ แมวก็ต้องช่วยลุงมี่ลงก่อน แล้วก็ตัวเองขึ้นมาเก็บบลูเบอร์รี่เหมือนเดิมค่ะ เพราะเมื่อที่แมวได้บอกไว้นะคะ ป่าที่นี่ก็จะเป็นป่าที่เรียกว่าสูงชันหรือว่าเป็นภูเขาเสียเป็นส่วนมาก และก็พื้นจะไม่เสมอนะคะ ก็จะเป็นครุขระและก็มีหินมาค่ะ ไม่เหมาะที่ลุงมี่จะขึ้นไปเก็บนะคะ
หลังจากไม่สบายหลายวันนะคะ วันนี้ก็เสียงยังไม่มีค่ะ วันนี้พามาเดินลุงมี่ชวนมาเดินเล่นๆกันนะคะ มาเก็บลิงงอนกับบลูแบร์ค่ะ แต่แมวก็ยังไออยู่นะคะ
เมื่อเก็บบลูเบอร์รี่ได้เล็กน้อยก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ข้างบ้านก็จะมีต้นแอปเปิลของเพื่อนบ้านค่ะ เราก็เลยแวะเก็บแอปเปิลกันด้วยนะคะ เพราะว่าแอปเปิลต้นนี้มันจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ และแมวก็จะเก็บทุกปีนะคะ เพราะว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาไม่เคยเก็บเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเก็บได้นะคะสำหรับแอปเปิลตรงนี้ค่ะ ปีนี้เป็นดอกมาหมาเลยนะคะ และนะคะ แบบนี้ทั้งกรอบทั้งสดอร่อยมาหมาเลยค่ะ วันนี้หลังจากกลับหาหมอแล้วนะคะ ได้กินยาแล้วอาการดีขึ้น ก็ชวนลุงมี่ไปป่าหาเห็ดกันค่ะ เห็ดชนิดนี้เรียกว่าทัดคันตะเรนนะคะ เห็ดแบบนี้กินร่อยค่ะ
อุ้ย ดอกมันขาด ยังไม่ให้ทีนะคะ ก็คิดถึงป่าเห็ดค่ะ วันนี้ก็พามาในป่าเห็ดนะคะ แลว่า มีเห็ดไรเลืออยู่มั่งค่ะ
พอข้าวมาถึงแคบเก็บอย่างเร็วเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดกำลังออเลยนะคะ ทัดคันตะเรนจะออประมาณเดือนกันยานะคะ หลังจากเห็ดเรื่องหมดไปแล้วค่ะ เห็ดนี้ก็มีคนรับซื้อนะคะ บริษัทจะมารับซื้อค่ะ แต่ว่าแมวก็เหมือนที่บอกนั่นเลยค่ะ ห้าแขพอกินค่ะ เห็ดชนิดนี้จะดอนิ่มนะคะ และก็ช้ำง่ายค่ะ เวลาทอนก็ต้องค่อยๆทอนนะคะ ข้อดีของเห็ดนี้คือมันจะเกิดซ้ำที่เดิมทุกๆปีค่ะ เอาไปแกงเผ็ดใส่หมูสับได้ก็ร่อยนะคะ หรือว่าเอาไปผัดใส่น้ำมันหอย หรือแม้แต่เอาไปทำปอเปี๊ยะนะคะ ที่ไหนมีป่าส้น เห็ดนี้ก็จะงอทุกป่าเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ดอกก็ยังเล็กมากนะคะ แม้ว่าอีก2 อาทิตย์จะมาไหมค่ะ
นี่ดอกใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะมันชอบอยู่ใน ป่าบลูเบอร์รี่นะคะ เห็ดนี้เอาไปผัดน้ำมันหอยร่อยนะคะ
แมวไม่ได้เอาค่าตั้งกล้องมานะคะ วันนี้ก็เลยใช้ เก็บมือหนึ่งและก็ถ่ายมือหนึ่งนะคะ ภาพมันก็จะสั้นค่ะ
นะคะยังเล็กๆอยู่ ไว้ค่อยมาเอานะคะ อู้เต็มหมดเลยนี่ค่ะ แต่มันยังเล็กอยู่นะคะ โอ้ บนหัวต่อนี่ ต้องเอานะคะ มีเห็ดเหลืองด้วย
ส่วนเห็ดนี้กินไม่ได้นะคะ แต่ถ่ายมาให้แลแค่ความสวยงามค่ะสำหรับวันนี้แมวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แมวด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ